ม้าลายยีราฟฮิปโป เสือ ช้าง เม่น จระเข้ สิงโต จิงโจ้ คิงคอง ลิง ช้างอยู่ไหนช้าง ช้างอยู่ไหนครับ ช้าง เก่งมาก ม้าลายอยู่ไหนม้าลาย ม้าลาย อาชี้ม้าลายดิ เก่งมากครับ ฮิปโปอยู่ไหนฮิปโป ฮิปโป เก่งมากครับ สิงโตอยู่ไหนสิงโต เก่งมากครับ ลิงอยู่ไหนอะลิง ลิง เก่งมากครับอะตะเข้อยู่ไหนตะเข้ ตะเข้อู้เก่งจังเลยอะเสือ เสือ เสืออยู่ไหน เสืออะไรตัวสุดท้ายแล้วคนเก่ง เสือ เก่งมากเลย ตบมือ